ไม่เดี๋ยวก็พี่เติม
ขนาดมันเหลือนะ
พี่เติมไปหกเจ็ดร้อย
ฮอดแล้วครับอำเภอแก่งคอย ตระกูลสวมาแล้วครับกำลังกินอาหารครับ กินอาหารภาคพื้นอีสานเลยครับนี่ แบบอาหารตามฤดูกาลครับ แกงเห็ดเผาะก็มีครับ ต้นแก้วบอง ตัวนี้คนมาจากระยอง ภาคพื้นไหน แพนออโต้แพนออโต้
คนระยองเลย
ครับกำลังกินข้าวกันครับมิตรญาติพี่น้องคักๆเลยครับนี่ ครับ
โอ้ยแมงวันเยอะ
แกงเห็ดของผมมีมีแต่แกงเห็ดเผาะนี่ครับแซ่บอยู่กินแล้วท่านึงครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ บ้านโน้นมะปางแน่นอน
ท่ามะปาง
บ้านท่ามะปางครับ มาไม่บ่จักมาไดครับ
ท่ามะปาง
สระบุรีอำเภอแกงค่อยครับ ลูกหลานลูกในบ้านมาปลูกบ้านที่เรื่องนี้ได้อยู่พี่ มื้อนี้มางานขาวดำครับ ของตาเพื่อนตาทวัดเพื่อนครับ
สวยไอ้มันนอนข้างบนนู่นถึงให้
กำลังกินข้าวกันที่มหอดเย็นนี่ประมาณหาโมงแล้วครับ
ไอ้ฟ้า
เดินทางมาจากอุบลระยอง
มา
โคราชสามจังหวัดมาปะทะกันครับ
ไป
ลูกหลานทั้งนั้นเลยครับนี่ลูกหลาน
ไม่ไปเรียน
ลูกหลานตระกูลวิลาบุตรครับ
พกพกได้หมดใครใช้ไป
กินข้าวกันย่างกินข้าวได้เลยครับฮอดแล้วฮอดแล้วแล้วจังเบิ่งอันใหม่อีกเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเฟียสเฟียส
สิปวดเหี่ยวสิไปเหี่ยวก่อน